สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาชมช่องยูทูบยายน้อยนะคะ มื้อนี้ยายน้อยก็เกี่ยวหญ้าให้ควายแล้วแล้ว ก็มานั่งเล่นอยู่ใต้ล่างเถียงนานะคะพี่น้อง ค่ะ มาจ๋าจีโจยกับพี่น้องเนาะค่ะ เมื่อวานนี้อัดคลิปเว้าเรื่องสมัยก่อนสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้อง เว้าเรื่องสมัยก่อน แต่มื้อนี้สิเว้าเรื่องที่ไปที่มาของช่องยูทูบยายน้อยเนาะค่ะ เป็นหยังยายน้อยคือตั้งชื่อช่องว่า ยายน้อยหนังประโมทัยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็หลายปีที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ยายน้อยก็ไปเล่นหนังประโมทัยเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวละครเนาะค่ะพี่น้อง ไปร้องไปรำคั่นรายการให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ยามเพิ่นเต้ยเพิ่นยาวจั่งซี้ เพิ่นก็สิให้หมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชายรำเนาะค่ะพี่น้อง รำก็ได้ ร้องก็ได้ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาสว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็สลับสับเปลี่ยนกันกับผู้ชายล่ะค่ะ คนละกลอนสองกลอนเนาะค่ะ คืนหนึ่งก็สิได้ร้องอยู่ประมาณ 10-20 กลอนอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ร้องหมอลำซิ่งนำแหน่ ถ้ามีงานใดเพิ่นมีการเอาบุญ เพิ่นอยากให้ร้องดวงวิญญาณเนาะค่ะพี่น้อง ร้องเอิ้นดวงวิญญาณมารับเอากองบุญจั่งซี้ ยายน้อยก็ว่าให้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือที่ไปที่มาของช่องยายน้อยหนังประโมทัยเนี่ยค่ะ ตั้งชื่อช่องเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายน้อยไปนำคณะหนังประโมทัยนะคะ ที่ไปที่ประจำก็คือคณะประกาศสามัคคีเนาะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านแต้เนาะค่ะ เวลามีงานพ่อใหญ่ลาวก็สิโทรมาบอก อยู่บ้านนั่นบ้านนี้ก็ยายน้อยก็สิไปกับพ่อใหญ่เนาะค่ะ ทางหัวหน้าคณะเพิ่นก็โทรมาบอกแล้วก็คือ คันไปทางไกลก็ยายน้อยก็ไปนำทีมงานเลยเนาะค่ะ นั่งรถหกล้อไปนะคะพี่น้อง ก็ม่วนเนาะค่ะพี่น้อง ไปนำหนังประโมทัยนี่ก็ม่วน มันก็คลายเครียดได้ดีอยู่เด้พี่น้อง ได้ไปพบปะกับหมู่พวกเพื่อนฝูง แล้วก็ไปยามมื้อแลงมาก็ไปกินข้าวอยู่บ้านเจ้าภาพ แล้วก็ทำการแสดงเนาะค่ะพี่น้อง บ่โดนก็ได้เลิก 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 เนาะค่ะ แล้วแต่สัญญา แล้วแต่สิคุยกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ เป็นหมู่เป็นพวกกันค่ะ เป็นหมู่เป็นพวก เป็นเพื่อนยูทูบเนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายน้อยมีหยังดีๆ ก็สิมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเด้อ ค่ะ คลิปนี้จบไปแค่นี้ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ